วิธีต้มหน่อไม้ในหน้าแล้งให้ไม่ขมรสหวานตามคำสอนผู้สูงวัย ในหน้าแล้งหน่อไม้มักมีรสขมติดมาด้วยเป็นปัญหาที่หลายคนเจอ แต่รู้หรือไม่เคล็ดลับง่ายๆจากภูมิปัญญาผู้สูงวัยสามารถช่วยเปลี่ยนหน่อไม้ขมให้กลายเป็นของอร่อยรสหวานเด็ดแบบธรรมชาติได้ เริ่มด้วยการล้างหน่อไม้ให้สะอาดตัดส่วนแข็งออกแล้ว หั่นเป็นชิ้นบางๆ หลังจากนั้นต้มในน้ำเดือดพร้อมใส่ขี้เถ้าหรือใบย่านาง ความลับคู่ครัวไทย กระบวนการนี้จะช่วยดึงความขมออกและคงไว้ ซึ่งความหวานจากธรรมชาติ ผู้สูงวัยยังแนะนำว่าการเปลี่ยนน้ำต้มครั้งที่สองช่วยลดความขมได้มากขึ้น ควรคัดสรรหน่อไม้สดจากแหล่งที่เชื่อถือได้ และหลีกเลี่ยงการแช่น้ำนานเกินไปเพราะจะทำให้เนื้อหน่อไม้เหนียวเกินไป ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูเชื่อมต่อภูมิปัญญาไทยไว้ในมื้ออาหารของคุณ ถ้าคุณอยากต้มหน่อไม้อร่อยเหมือนมืออาชีพกดแชร์ และติดตามเราไว้แล้วมาสร้างมื้อพิเศษจากครัวไทยในแบบที่บ้านคุณ